ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอีภาคบ่ายนะครับจะวัน จันทร์ที่ 26 นะครับหุ้นเช้านี้นิเคอียังไม่มานะครับจีนตัวเด่นมาฮังเสง50 เด้งบนล่างนะครับเสียดายฮังเสงครับเพราะว่าตอนนี้ผมคิดมันลงลบ ถ้าไปบวกน่าจะบนล่างนะครับฮังเสงเจาะ10นะครับ50 เด้งบนล่างนะครับก็ถือว่ากลุ่มกลิ่มนะพอได้นะครับ นิเคอิบ่าย เช้าเปิดสักครู่นะครับเดี๋ยวฟังคร่าวๆนะเดี๋ยวฟังคร่าวๆในเมื่อมันยังไม่เดินเลือกใครช่องไหนเดินช่องพี่อาจารย์ต้นหรือพี่แทนเดินตามก่อนก็ได้นะครับ เปิดเช้า49บวก86ครับ แล้วก็ปิด36เมื่อเช้าที่ผมวาง18เลขตัวแทน18คือ1กับ3นะครับ มาเลขตัวแทนต้องขออภัยครับ บ่ายเปิด17นะครับ17บวก54ครับ เลขครั้งที่คุยกัน4บ่ายหายไปจะ3อาทิตย์สรุป4บ่ายมานะครับ4บ่ายมาเลขเหลือเลขบ่ายมาครบเรียบร้อยนะครับ ในจำนวนเลข0ถึง9นะครับขาด0กับ2ครับ0กับ2เป็นอะไรที่หายมาตั้งแต่เมื่อเช้ากลุ่มเลขคู่กับ0 2นะครับบ่ายนี้ผมมีจุดสังเกตครับตอนนี้ A อะไรนิเคอีก็3นะครับ ตอนนี้ไม่ว่า A อะไรนิเคอีก็3ผมคิดว่าบ่ายนี้น่าจะเป็น ไอ้3673ผมว่าน่าจะมายังน่าจะมาครับ วันนี้ชอบ3ครับ เจาะครับ วันนี้มีหลายหางหน่อยนะครับแต่ถ้าฟังการคิดวิเคราะห์ดี เลือกเล่นเอานะครับใครไม่สนใจตัววิ่งใครไม่สนใจตัวพิกัดก็เล่นรูด3วิ่งรูด3ไปครับ13 53 63 73 93ครับ ในกลุ่มตัวเปิดบ่ายนะครับเป็นกลุ่มเลขที่เห็นไหมครับ13579ขาด39ครับบ่ายนี้ผมว่า39น่าจะมาตัวนะครับเอาหลักร้อยไปก่อนหลักร้อยใส่9นะครับหลักร้อยใส่9เนาะบ่ายนี้ชอบครับบ่ายนี้ชอบนะครับ13 50กรณีปิดบวกนะปิดลบตัวใครตัวมัน <laughs> เดี๋ยวผมดูลบแป๊บนึง ปิดลบปิดลบไปยัง3ท้าย3ท้าย0เหมือนเดิมครับ หน้าท้ายท้าย3ท้าย0ยังน่าจะยังมาอยู่ครับปิดลบนะ โอเควันนี้ยังไงก็3บ่ายคิดว่าน่าจะ3ไม่3ก็0ครับหรือ3 0มาคู่กันนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเค53 90ครับคู่นี้เน้นเพราะว่า5กับเพราะ3กับ9หายครับ 63 00 73 10 93 30 คู่นี้ลองเน้นครับ เพราะว่า ไม่ลองก็เน้นทั้งคู่อะเน้นที่2คู่นี้เพราะว่าเลขกลุ่มมันกลุ่มเลขที่หาย9กับ3ไง9กับ3เข้าใจไหมผมก็เลยเอา9ไปวินกับชุด3ชุด0นะครับ เข้าใจตรงกันนะเน้นที่ชุดที่ผม กากไป เน้นไปชุดเน้นไปในกัน แต่ถ้าใครไม่ตามท่านอื่นก็สุดแท้แล้วแต่เนาะ <laughs> ผมคิดคำนวณตามประมาณนี้ครับแต่กรณีถ้า มีอีกอย่างคิดคือเมื่อเช้าปิด10แต้มโอกาสปิด10แต้มถ้า10แต้มก็เป็น91ครับถ้า10แต้ม91เม็ดเดียวนะครับ ถ้า10แต้ม91เม็ดเดียว เอาง่ายๆคือกรณีอ่ะ คุณไม่สนใจตัวเจาะไม่สนใจตัวจับคู่คุณ ก็เจาะชุด3ไปแค่นั้นนะครับก็ถือว่าผมเน้นไปที่3แล้วกันนะ ถ้าใครชอบชุดเน้นก็มาเน้นครับไอชุดเนี้ยก็คือบนล่างตรงนะครับบนล่างตรงเนาะแต่ก่อนที่คุณจะแทงคุณดูด้วยว่าแนวโน้มหุ้นจะบวกหรือลบนะครับถ้าบวกถ้าหุ้นลงลบตัวใครตัวมันครับ <laughs> ถ้าลบก็เน้นที่3เหมือนเดิมนะครับแต่จับคู่มันจะไม่มาแน่จะมาคือคู่ 6300จะมาครับ แต่ถ้ามาเบิ้ลก็อยากได้เหมือนกันนะเบิ้ล3300นะ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวมากความไปเฉยโอเคครับประมาณนี้สำหรับนิเคอิบ่ายนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ